ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมนะพี่คิวเองตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน Roblox แบบ The Strongest Battleground นะครับผมนะ แล้วก็อยู่กับเพื่อนผมนะครับ ตอนนี้ The Strongest Battleground ได้ทำการอัปเดตใหม่นะครับซุยริวเข้าเซิร์ฟไปที่เรียบร้อยทัตสึมากิฟรี แล้วก็มี accessory ใหม่ แล้วก็ โอ้ อู้ ไม่ได้ว่ะเฮียแม่งคาเมล่าแม่งสั่นที่หายเลย โอเคนะ ตอนนี้ frame rate run อยู่ที่ 20 แล้วผมนะกระจอกมาก ตอนก่อนไอคลิปไม่เห็นน้อยขนาดนี้ โอเค เริ่มขึ้นแล้ว โอเคสำหรับ accessory นะเดี๋ยวผม พูดของ accessory ก่อนนะครับผมนะ นี่นะ ก็จะมี accessory มาใหม่เป็นออร่านะครับ ทั้งหมด 4 ออร่านะครับ มี กลิ่นเหม็นชึ่งนะ เดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวนะปรับกราฟิกก่อน เป็นออร่าเขียวๆอย่างเงี้ยกลิ่นขี้ขี้ตัว โอเคไป accessory ต่อไปนะ เป็นออร่านี่นะ ไม่แน่ใจมานานยัง นี่นะ โอเค แล้วก็ accessory อันต่อไปนะครับ Burning Aura นะครับ เป็น 10,000 คิวนะ ผมถึงจะได้มา แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับผม Shadow Aura ใช้ 20,000 คิว ต้องใช้ spin นะ ไม่แน่ใจ ผมเติม Early Access ไปแล้วไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อะไรวะ เอ๊ะ อ้าว ไอ game pass อันนั้นเอาออกไปแล้วเหรอ game pass ไอเนี่ย อะไรวะ โอ้ ไม่นะ โอเค ส่วนทางด้านของแต่งตัวนะครับ accessory นี้ก็จะมีมโหรากานะครับอันนี้ แล้วก็เป็นทางด้านของนี่นะ เด็ก อันนี้เลย เดี๋ยวให้ดู2อย่างก่อน นี่นะ แล้วก็นี่ <laughs> อะไรวะ ไอ้ลูกตุ่มของปุริปุริพิซเนอร์นะ โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวนะ มีอันนี้นะครับ ผ้าผูกเอวของน่าจะซุยริวนะ แล้วก็อันนี้นะครับผมนะ ผ้าพันแผลกาโร่เวอร์ชัน เปียวเงาะ นะ ส่วนอันอื่นก็เป็นเช่นเดิมนะครับผมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปใดๆทั้งสิ้น เหมือนเดิมเป๊ะแล้วก็มีอันนี้มา นี่พันคอของใครวะ ไม่แน่ใจ อันนี้ ใครรู้ว่าพิมพ์คอมเมนต์มาแล้วนะ ผมไม่รู้ ของใครวะ นัดเสือ เฮ้ย เดี๋ยว นัดเสือ ไม่น่าใช่วะ โอเค มาโอเค เราเล่นมากพอแล้ว เดี๋ยวเราไปรีวิว skill ของซุยริวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมปรับกราฟิกให้มันกลับมาน้อยๆก่อน แค่1ขีดเลย เดี๋ยวเล่นไม่ลื่น โอเคนะครับ สำหรับตอนที่เรานั้นดู sneak peek ไปนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ ผมก็นี่นะ skill ที่1ของ ซุยริวก็เป็นประมาณนี้เลย นี่นะแล้วก็กระเด็นไป ซึ่งผมไม่แน่ใจนะคนที่โดนเราเตะสามารถควบคุมได้ไหมเดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนผมนะหันหลังแบบว่าหลังจากที่โดนเตะดูแบบให้มันกระเด็นไปหลังผมอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวผมรอ skill ก่อนแล้วกัน โอเคมา3 2 1หันพยายามแบบหันหน้ามองหลังผมอะ กล้องโคตรสั่น โอเคเหมือนจะไม่ได้นะเปลี่ยนทิศทางไม่ค่อยได้อ่ะเอ้ยลองเตะผมดิลองเตะผมดิ นี่ไง อ่ะแล้วทำไมมันหันได้ลองใหม่อ่ะ เองลองหันหน้าแบบไม่ให้มันหันหน้ามองตัวผมไม่ต้องมองตัวผมอ่ะเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมกูบอกแล้วมันหันได้นะทุกคนนะซึ่ง skill หนึ่งก็จะไม่ได้ใช้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับ skill สองนะครับผม อะไรวะ Vanishing Kick นะครับผมนะก็จะเป็น skill ที่ผมว่าใช้ยากที่สุดของซูริวนะ ก็ โอเค มา Vanishing Kick ก็ใช้ประมาณนี้นะ อยู่ระยะประมาณนี้เลย โอ๊ยเสียใช้ไม่โดน หำเขิน <laughs> โอเคช่างมันไปก่อนแล้วกัน Vanishing Kick มันใช้ยากรีวิว skill 3ดีกว่านะครับผมนี่นะ Y will Y win dot อะไรสักอย่างนะฮะ เนี่ย skill เป็นนี้ ปุ๊บ สามารถใช้ combo กับ skill หนึ่งได้นะครับหลังจากที่มันเตะขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็สามารถทุ่มมาได้เลยนะทำให้ดูหน่อยเพื่อน นี่อย่างนี้เลยอ่ะในมุมมองผมอีก ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บประมาณนี้ อ่ะ พูดถึง Vanishing Kick น่าจะเอ้ยซุยริวมี wall combo ไหมนะ เฮ้ยยังไม่ได้ลอง wall combo ซุยริวนี่หว่า โอ้โห <laughs> ตาดีคุ้นเคย <laughs> ไอ้เหี้ย การโลชัดๆเลย โอเคมา เดี๋ยวนะ Vanishing Kick นี่ก็จะใช้โดนเลยเป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง Vanishing Kick อาจจะมี2แบบนะ นี่นะเตะกระเด็นกับเตะแบบทุ่มลงนะ แต่ไม่แน่อาจจะกดใช้ง่ายกว่านี้หรือเปล่านะแบบใกล้ศัตรูปุ๊บกดครั้งอาจจะโอเค แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าใช้ยังไงกันแน่ ก็คือยังวิ่งข้ามตัวศัตรูอยู่นะ โอเคส่วน ulti ของซุยริวนะก็จะเป็นการฮะ แต่ว่า bypass block ด้วย อ่าฮะ ซึ่ง skill ที่ตอนนี้สามารถขัดได้นะ เดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะ skill 2นะสามารถขัดได้ตอนที่มันเป็นไอ้นี่นะ แบบตอนที่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันก็สามารถขัดได้นะแบบวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยถ้าหากเขาต่อยตัวคุณโดนก็สามารถขัดได้ครับ เสือ skill 2ก็สามารถบล็อกได้นะผมนะ skill 1ถ้าเรากดบล็อกตอนที่เขาเตะใส่ก็บล็อกได้นะแต่เตะขึ้นก็บล็อกได้เหมือนเดิมบล็อกได้ทุกอย่าง แต่ถ้าหาก แบบว่ามันถามว่าขัดได้ไหมก็ ขัดได้นะ ทุกคนตอนเวลามันเตะอะไรเงี้ยเราต้อง dash เข้าหลังคนนะเดี๋ยว แบบสมมตินะเดี๋ยวเราเตะอยู่เงี้ย คนมันก็ขัดเราได้ถ้าหากเราแบบว่าหันหลังให้ศัตรูหรือศัตรูเข้าหลังเราระหว่างเตะอะไรอย่างงี้นะ โอ้ย ฮะทำยังไงนี่ โอ้ยจะหันหลังกลับมาก็ไม่ได้ดาวสแลมก่อนโอ้ โอเคโอเค <laughs> รีวิวตัวใหม่แบบทุลักทุเล โอเคเดี๋ยว skill ผมแม่งช้ามากเลยอะ โหลดช้าจัด frame rate ก็ช้าทุกคนอาจจะดูแล้วหงุดหงิดนิดนึง โดน ฮะ อะไรเนี่ย dash ข้างๆจะได้ง่ายๆ โอ้ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวผมจะให้ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวลอง combo คร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะเดี๋ยวยืมเพื่อนเป็นอวตาร combo ให้เพื่อน โอ้ย โอเค combo หลุดแล้วไปจบคลิปดีกว่า <laughs> โอเคนะ ulti ก็สามารถเพิ่มเลือดได้นะเป็นเหมือนตอนกระบองเหล็กมาใหม่ๆ มาให้เพื่อน combo ให้ดูดีกว่า ลองมางี้ปึ๊บ กระเด็นโคตรไกลอะ <laughs> โอเคพูดมันยากนะต้องสู้จริงเลย มาเลือดน้อยกว่าคงไม่เกี่ยงนะมาสู้เลย โอ้ย skill อันเนี้ยของ เจ้าซุยริวนะสามารถเคาน์เตอร์ได้นะ แบบ parry ของกาโร่อะไรก็สามารถเคาน์เตอร์ได้นะ skill 3ของซุยริว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังลงมา โอ้ย ชาติไหนจะตายอะ โอ้ยมัน lag frame rate น้อยมาก แล้วจอก็สั่นแบบนี้เลย ถ้าคุณอยู่สูงอยู่แล้วอ่ะบางทีการกระโดดใช้ skill 3มันก็อาจจะไม่ตัวลอยก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองตรงนี้เลยกันกระโดด skill 3ไม่ก็ยังลอยอยู่ โอ้ย โอ้ยย่อ ไอ้เอ้ย เล่นเพลินเล่นเพลินจังหวะนี้เล่นเพลินเลย โดนด้วย ยังไง โอ้ย โอเคครับอันนี้คือผมอัดแยกนะเดี๋ยวผมจะเอาไปยัดใส่ท้ายคลิปนะผมนะ ทางด้านของเกมนะได้อัปเดตมาเป็นแอนิเมชันดาวสแลมตอนศัตรูเลือดใกล้จะแบบจะตายแล้วอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะดาวสแลมให้ดูคนดูเอาเหี้ย อึ๊บ โอ้เชี่ยไม่ตายเฉย นี่ เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มีแค่นั้นแหละครับสำหรับ ส่วนที่ขาดหายไปนะโอเคกลับเข้าเนื้อหาคลิปต่อ ว้า โอ้ยจอมันสั่นอะไรขนาดนี้ มีวิธีการสั่นไหม แล้ว frame rate ก็โคตรน้อยเวลาใช้ OBS อัดคลิปเลย อะไรเนี่ย มาจากไหน โอ้ยขัดไม่ได้ขัดพลาดโอ้ย ตาย <laughs> โอเคแค่นี้พอดีกว่าปิดคลิปเลย ถ้าใครสงสัยนะผมไซตามะทำลายกำแพงได้ไหมไม่ได้นะผมลองกับเพื่อนแล้ว ส่วนใครที่ไม่รู้อัปเดตก็ต่อย ซีเรียสพันอย่างเดียวทั้งเซิร์ฟอะซีเรียสพันกลับมาเป็นท่ายอดนิยมในไซตามะอีกครั้งหนึ่งเลยอะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะถึง520นะ เดี๋ยวจะมาแจก game pass แบบนี้กัน เฮ้ย โอ้ย
หรอปิดคลิปยัง
อย่างเพื่อน <laughs> โอเคก็มีเรื่องที่จะพูด แค่นี้นะครับผมนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมนะหวังว่าจะได้สาระและก็ ความแหลก FPS ตกของผมไปดูให้ปวดตาเล่นๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม